เป็นอาทิตย์ ดอกไม้เนี่ยเป็นอาทิตย์แล้วนะคะ เนี่ย อีกประมาณสักกี่วันวะ ไม่น่าจะเกินอาทิตย์เนี่ย ดอกทานตะวันเนี่ย เดี๋ยวก็บาน เว้ย เดี๋ยวกูจะปลูกพอไอ้นี่ใช่ไหม พอมันใกล้จะหมดใช่ไหม กูก็เสียบเพิ่ม ดอกไม้กูก็ได้ชมทั้งปี แต่ว่าใกล้เดือนเมษามันร้อน เราก็ อันนี้มันก็ทนร้อนได้เหมือนกัน แล้วก็มึงก็อย่าเวิร์นเยอะ อย่าเวิร์นเยอะ
เวิร์นอีก
เวิร์นอีกแล้ว กูกำลังเล่นมิวสิกอยู่ มึงอย่าเวิร์นเยอะได้ไหม กูกำลังอธิบายอยู่ว่า เมือง สมมติว่าเมษาแม่นบ่ ภาษาผู้ไทยง่ายสุด สมมติว่าเดือนเมษา ดอกไม้นี่ก็ทนได้ หน้าหนาวก็ทนได้ ทนทานแล้วถูกด้วยอะ ซอง 25 บาท หว่านไป หว่านทิ้ง อันนี้ก็ซอง 25 บาท แล้วก็เลือกเสียบเสียบ ได้แล้ว สวรรค์บนดิน ทำเอง ใช่ไหม เราไม่ต้องเสียเงินไปคาเฟ่ไกลๆ ใช่ไหม มึงว่าไง สวยไหมล่ะ เออ เดี๋ยว ไอ้เนี้ย ดูดิ 2 อาทิตย์แล้วเนี่ย ดอกเนี่ย 2 อาทิตย์แล้วนะ เหมือนนะ
สวย
ใช่ไหม เดินตอนเช้ามาเราก็เดินมาพลังงานดีๆ พลังงานบวก ขอบคุณจักรวาล ขอบคุณในความสุข เข้าใจยัง แล้วกูจะออกทางไหนวะ <laughs> อ๋อ ทางไหน หกเทียว ทางไหน